เรามาปิดท้ายช่วงนี้ที่ค่ายซัมเมอร์แคมป์ของสิงห์อาสานะครับเป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะครับจัดขึ้นพร้อมกัน สิบ แห่งด้วยกันนะครับตั้งแต่มีนาคมถึงพฤษภาคมไปดูครับ คุณวรวัฒน์บุญทวินนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสิงห์เบเวอเรจจำกัดประธานเปิดโครงการสิงห์ซัมเมอร์แคมป์ปี สิบสอง นะครับมีอาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครูฝึกสอนจากโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดและครูฝ้ายครูสอนภาษาอังกฤษชื่อดังจากเพจครูฝ้าย Easy English นะครับร่วมกันเป็นวิทยากรในโครงการจัดการพร้อมกัน สิบ แห่งด้วยกันนะครับตามจังหวัดต่างๆทั้งกรุงเทพปทุมธานีนครปฐมพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีขอนแก่นมหาสารคามสุราษฎร์ธานีเชียงใหม่เชียงรายหกสัปดาห์ต่อเนื่องนะครับจัดตั้งแต่มีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสิงห์เบเวอเรจจำกัดบอกนะครับว่าโครงการสิงห์ซัมเมอร์แคมป์ปีที่ สิบสอง มีปีที่ สิบเอ็ด ตลอดปี สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับได้รับการตอบรับจากน้องๆผู้ปกครองเป็นอย่างดีเลยนะครับมีความร่วมมือจากอาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและอีก เจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศช่วยกันออกแบบหลักสูตรช่วยสอนทั้งค่ายภาษาอังกฤษค่ายภาษาจีนและก็ค่ายศิลปะนะครับนอกจากนี้ทำให้เกิดประโยชน์เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับชุมชนด้วยนะครับไปฟังเสียงผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสิงห์เบเวอเรจจำกัดครับ
บุญรอดบรูเวอรี่แล้วก็ บริษัทในเครือของเราสิบโรงงานสิบบริษัทได้ผนึกกำลังร่วมกันทำโครงการนี้นะครับมองในเรื่องของสามวงกลมหลักๆนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการอยู่ร่วมกันระหว่างสังคมและชุมชนแล้วเรื่องของภาคโรงงานเองนะครับสามวงกลมเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับผมในปีนี้ของสิงห์ซัมเมอร์แคมป์นะครับครั้งที่สองเนี่ยนะครับเรามีอยู่สาม สามค่ายนะครับก็คือค่ายของกีฬาเราได้รับความร่วมมือหรือความช่วยเหลือจากบ้านแบดมินตันทองหยอดนะครับแล้วก็ค่ายของเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษปีนี้ปีนี้เป็นปีที่เราเพิ่มภาษาจีนเข้าไปด้วยก็ได้รับความช่วยเหลือจากคณะอาจารย์แล้วก็น้องๆนิสิตชั้นปีที่สามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมาช่วยเรานะครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สงกรานต์ขุนทิพย์ขุนทิพย์ทองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สงกรานต์ขุนทิพย์ทองรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาบอกนะครับว่าปีนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ร่วมกันออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอนและกิจกรรมในโครงการสิงห์ซัมเมอร์แคมป์เพื่อที่จะให้เด็กๆสนุกสนานกับการเรียนรู้เพลิดเพลินในการใช้จินตนาการเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการนอกจากนี้ทางเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง แปด สถาบันก็ส่งนักศึกษาคณะครุศาสตร์เข้ามาร่วมในฐานะพี่เลี้ยงของกิจกรรมด้วยนะครับสำหรับสิงห์ซัมเมอร์แคมป์ปี สิบสอง นะครับมีการจัดค่าย ให้กับนักเรียนนะครับสามค่ายด้วยกัน Chinese English Camp Art Camp และ Sport Camp นะครับมีจำนวนกว่าพันคนจากทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการ แล้วก็มีคนดังมีเซเลบเข้าร่วมให้ความรู้กับน้องๆตลอด หก สัปดาห์ของการเรียนการสอนด้วยนะครับ เอาละครับ พักกันครู่เดียวนะ